ถอเลยวะ ลืมอัด มื้อนี้ วันนี้ คลิปนี้ ผม มีสูตรต้มยำปลาข่อหรือปลาช่อน มาแจกให้ฟรีซึ่งเป็นความลับของต้นตระกูลผม วันนี้ พบกับรายการครัวเสธ.ยอด วันนี้ผมมีสูตรลับ ต้มยำปลาข่อซึ่งเป็นสูตรลับของต้นตระกูลผม มาแจกให้ฟรีๆในคลิป อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านหรือกดผ่าน ถ้าเอาสูตรผมไปทำต้มยำปลาข่อปลาช่อน ถ้าไม่อร่อย มากระทืบผมได้เลย เอากล้องนี้ไม่ได้ <laughs> เอาไหม สวัสดีครับ คลิปนี้ คือเป็นคลิป EP แรกของ ครัวเสธ.ยอดนะครับจะเป็นช่วงของครัวเสธ.ยอดวันนี้ผมมี สูตรลับต้มยำปลาข่อหรือปลาช่อนภาษากลาง นั่นเอง สูตรลับนี้ ได้รับการสืบทอดต่อๆกันมา คือปลาผมเลี้ยงไว้เองนะครับ ตกได้สดๆร้อนๆเลย โอเค วันนี้เราได้วัตถุดิบแล้ว เราได้วัตถุดิบมาแล้วต่อไปก็ ไปเก็บ ผัก พริกขิงข่าตะไคร้ผมปลูกไว้ที่บ้านไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด ครับ หลังจากได้ปลาแล้ว ก็มาหาผักเพื่อจะใส่เครื่องต้มยำนะครับ เพราะว่าบ้านผมปลูกผักไว้กินเองผักสวนครัวรั้วกินได้ครับ พวก ผักที่จะใส่ต้มยำก็จะมี ผมพิเศษ สูตรพิเศษของผมก็คือจะมีขึ้นช่ายและรากขึ้นช่าย ผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูว่าผมปลูกไว้กินเองคุ้มขนาดไหน นี่ครับผักขึ้นช่ายที่ผมปลูกไว้กินเองรัดยางรัดไว้ด้วย สูตรเคล็ดลับของผมก็คือรากขึ้นช่ายแล้วก็ขึ้นช่าย นี่สำคัญนะ นี่ก็ผักชี ปลูกไว้ยังสดใหม่มียางรัดด้วยยังไงล่ะครับผักสวนครัวผมอันนี้บ่รู้จักว่า หอมเป คนอีสานเอื้อนหอมเป แล้วก็ เหลือพริก นี่ก็ต้นพริกกำลังแบบ นะฮะ พริกพันธุ์นี้ใส่ถุงพลาสติกมาด้วยโอเคผักสวนครัวรั้วกินได้รวมๆกันตรงนี้ แล้วก็ ต้องขุดนี่ไงพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ เฮ้ย มะเขือเทศ กระเทียมโอเค เราได้เครื่องต้มยำครบแล้วคราวนี้ก็ไป ล้างกัน และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้ ก็คือ กะเพรา ต้องเอาดอกมันด้วยนะ ดอกมันจะมีความ เผ็ด และหอมนี่ขาดไม่ได้เลยต้มยำ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย เสื้อผมโลดเสื้อผมโลดนะ ไม่ใช่เฮ็ดให้กิน จำสูตรผมไปใส่เด้อ มาเล่ามาแล้ว ก็ล้าง ไม่ต้องล้างสไลด์ก็ได้นะ โอเค ลืมล้างปลา ลืมล้างปลากันนะครับ ล้างปลาอย่างเดียวล้างหำด้วยก็ดี อุ้ย โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่ มาได้ครับ แจกสูตรเด็ด ไม่มีใครทำแน่ไม่มีใครทำแน่นอนสูตรนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ล้างแล้วก็ใส่ <coughs> ภาชนะที่ สะอาดนะครับ บุ้งสะอาด ต้องห่วงนะครับมือผมล้างทุก2 วัน เอา ปลาคอตัวใหญ่ครับ ต้มยำปลาคอนะครับ สูตรของพระเจ้าอังวะ สืบทอดกันมากว่า50 ปี อังวะมันเป็นร้อยแล้วนี่หว่า พูดผิดพูดถูกกูก็พูดมั่วไปอีก โอเคล้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเครื่องเคียงเตือน ล้างอุ้ย ล้างแต่ผักก่อน ต้องล้างให้สะอาดนะครับ ถ้าล้างไม่สะอาดมันจะสกปรกนะครับ กูก็ทำอยู่คนเดียวอัดคลิปอยู่คนเดียวทีมงานก็มีคนเดียวตัดต่อก็คนเดียว กดซับตะไคร้กดไลค์ใบมะกรูด สูตรต้มยำนี้ถ้าใคร เอาไปทำตาม ถ้าไม่อร่อยมากระทืบผมที่ครัวได้เลย นะเคล็ดลับของผมที่ไม่เหมือนใคร ขึ้นช่าย รากผักชี ล้างแม่มดละพริกที่ขี้การล้าง ถ้ามันไม่สะอาดเราสไลด์ล้างเลย กลัวมันไม่สะอาดเราต้องเอาสไลด์ล้าง นี่คือเคล็ดลับความอร่อย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ดูอยู่ไม่ต้องกิน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งแต่ รับประกันว่า อร่อยแน่นอน เอา <coughs> เนาะ ระหว่างที่เราไป ตำเครื่องต้มยำเราก็ เอาหม้อใส่น้ำ ข้างไฟไปรอเลยเด้อ ข้างไฟมันเดือดเดือดเราค่อยใส่ปลาถ้าสมมุติว่าเฮา หม้อเฮาบ่เดือด ปลามันสิคาว เดี๋ยวผมข้างไว้รอเลยน้ำ หม้อคือดำแต่ว่าแม่งเอ้ย เฮ้ย บ่เป็นหยัง <laughs> เสียคือเก่า บ่คือแบบบ่ค่อยได้เข้าครัว กินแต่นอกบ้าน อันนี้เบิดไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำแล้ว ก็เลย แล้วเราก็จะไป เอา ส่วนผสมพวกพริกขิงข่าตะไคร้ตำให้เข้ากันแล้วก็มาใส่หม้อต้มยำพอเดือดเสร็จก็ใส่ปลาเป็นอันว่าเสร็จ ตอนข้างหมอกอะ ใส่เกลือไปร้อนเลยหมอกูมันก็ดำตัวเอ้า เฮ้ย จักทำอะไรกูเอ้ามันไม่มีคอนเทนต์จะทำก็ทำไปอ่ะอร่อยแน่นอนไม่เคยผิดหวัง ระหว่างนี้ก็ใส่เกลือไป เดี๋ยวเราไป ตำพริกขิงข่าตะไคร้แล้วก็เอามาใส่พร้อมกับปลา ตำหมดก็พอแล้ว เดี๋ยว ตำแบบ ขึ้นอีก พวกเราก็ตำให้แหลก ปลา รากขึ้นช่ายรากผักชี รากขึ้นช่าย รากผักชี ผมใส่รากผักชีลงไปละ นี่ก็เคล็ดลับความอร่อยเหมือนกัน ขาดไม่ได้ก็ พริกขิงข่าตะไคร้ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด บอกว่า ใส่เยอะมันไม่มีผลอะไรนะ มันทำให้เราเห็นร้อนๆเฉยๆ คาเนี่ยได้ไปรด ขาเสื้อโควิดว่าสร้างแต่ว่า ผมไม่ได้ตำนะผมจะใส่รวมเนี่ยหม้อผมเดือดละ ใหม่ก่อน เปล่ามาเลย เอา ตะไคร้นี่ผมจะหั่นนะบางคนก็ทุบแต่ผมไม่ทุบ มัน บ่อยนะมันก็จับ หั่นเอา คือตอนนี้เราก็ไปขึ้นโซเชียลอีกว่ะ โอเค ต่อไปก็ เอาไป ใส่หม้อพร้อมปลา เอาเห็นปะ ส่วน พวกผัก พวกนี้ หั่นรวมกันเลยเราจะใส่ตอนกินทีละถ้วยทีละถ้วย อันนี้ความชอบของผมนะ ผมไม่ชอบพอมาเห็นมันแบบเหี่ยวๆเหลืองๆนี่นะ มันคือผู้สาวเถ่าคือเมียอยู่บ้านไงแต่เหี่ยวๆเหลืองๆโอ๊ยมัน ไม่ค่อยเบิ่งคลิปผมดอก เอา หั่นไว้ ส่วน ใบกะเพราเนี่ยขาดไม่ได้เอาหายไปไหนหมดวะ หอมเปรย์ ภาษากลาง ภาษาไทยมันเอิ่นว่าอย่าง ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยมันภาษากลางมันเอิ่นว่าอย่างเด้อ แต่ว่าบ้านผมเอิ่นหอมเปรย์ หั่นใส่กันเลย พอเวลาปลาสิสุกใกล้สิปรุงแล้วก็ ค่อยอันนั้น ค่อยใส่ มันค่อยหอม มันจะไม่ได้เหี่ยวๆมันก็ดูดีด้วย โอเค หม้อเดือดแล้ว เอา ปลากับ เครื่อง ต้มยำใส่ได้ใส่เลย
พอหม้อเดือดแล้วให้ใส่เครื่องต้มยำที่เราเตรียมไว้ลงไปเด้อครับผมพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ เราหั่นเราตำไว้ ต้องให้หม้อเดือดเท่านั้น ค่อยใส่ ให้ใส่ปลาลงไปก่อน แล้วก็ ค่อยใส่เครื่องต้มยำลงไปเพราะว่าหม้อเดือดๆกับเครื่องต้มยำกับปลา มันสิได้ ซึมซับ เข้าเนื้อปลาเครื่องต้มยำจะได้ซึมซับเข้าเนื้อปลา แล้วมันสิแซ่บแล้วกับปลาก็สิบ่คาวอันนี้คืออีกหนึ่งเคล็ดลับครับผม และ การทำต้มยำอีกอย่างหนึ่งที่ ขาดบ่ได้ก็คือบักขามเปียกครับผม บักขามเปียก มันสิเปรี้ยวเปรี้ยวแบบนัวๆเปรี้ยวแบบค่อยๆเปรี้ยว อร่อยกลมกล่อม แต่ถ้าเราใส่มะนาวมันจะเปรี้ยวจี๊ดและควบคุมไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่เราใส่แทนผงชูรสได้ก็คือบักเขือเขือหรือบักเขือเทศนั่นเอง รสชาติของมะเขือเทศไปตัดกับพวกพริกพวกน้ำปลาพวกอะไรที่มันอยู่ในหม้อต้มยำเฮามันจะเป็นรสชาตินัวๆคือจังผงชูรสเฮาบ่ต้องใส่ผงชูรสครับให้ใส่ บักเขือเกลือหรือมะเขือเทศแทน ระหว่างรอ ปลาสุกรอกินปลาเฮาก็หาหยังรองท้องก่อนครับบ้านผมปลูกไว้หลายอย่างครับนี่คือกล้วยหอมที่ผมปลูกไว้ครับ คือดินอุดมสมบูรณ์ครับ ปลูกกล้วย อยู่ต้นไทรเกาหลีก็ขึ้น เป็นตาเงืดบ่ โอ้ย กูเฮ็ดอิหยังอยู่อ่ะกินกล้วยหอมท้องก่อนครับก่อนสิได้กินต้มยำปลาอันเลิศรสซึ่งเป็นสูตรสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยพระเจ้า อังวะ ซึ่งเป็นกษัตริย์พม่าในสมัยเมื่อ100 ปีที่แล้วโอ้มั่วไปทั่วที่
โอเค โอเค เดี๋ยว นี่จะสุกแล้วก็เอาดอกกะเพราใบกะเพราราดลงไปอีก ใบกะเพราก่อน
หม้อเดือด ปลาสุกแล้วก็พร้อมซดครับผม แนะนำให้กินพร้อม ไวน์ขาว รสชาติมันสิแซ่บและกลมกล่อม แน่นอน สะอาดหรือเปล่าไม่รู้ และอีกอย่างผัก พวกหอมปี ขึ้นฉ่าย หอมป้อมหรือผักชี ควร จะ ใส่ตอนเราตักใส่ถ้วยแล้วจะกิน ซึ่งเวลาโรยหน้า พวกนี้มันจะดูสดและก็ ดูน่ากิน ถ้าเราใส่ตอนหม้อต้มอยู่เงี้ยผักมันก็จะเหี่ยวแล้วก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีหน้าตาที่สวยงามเหี่ยวแห้งเหมือนผู้สาวเฒ่า
ต้มปลาค่อสูตรพระเจ้าอังวะก็สำเร็จแล้ว เดี๋ยวมาชิมกัน คือ อันที่ว่าเคล็ดลับของผมที่ว่า ก็ เวลาจะกินค่อยโรยมันจะทำให้ผักสวยไม่เหี่ยวแห้ง ก็จะมีขึ้นช่ายและผักชีชิมดู เดี๋ยว ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อีหลี จริงๆคือ บอกว่าผมเป็นผู้ชายที่มีพรสวรรค์นะเป็นผู้ชายที่มีพรสวรรค์เฮ็ดอิหยังก็แซ่บ เมื่อผมมาผมมันเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อ โอเค ดูวุ่นวายมากการทำคลิปทำอาหาร เรื่องอย่างครัวผมก็ไม่พร้อม คือ อันนี้คือ EP แรก รอลุ้นว่าจะมี EP ที่2ไหม แต่ ถ้าใครผ่านมาเข้ามาดู ผมไหว้แล้วครับ ช่วยกดซับคอมเมนต์ มาให้ผมหน่อย ตอนแรกผมว่าจะ มาทำคลิปแก้เหงา พอผมโพสต์คลิปลงไป เหงากว่าเดิม ไม่มีคอมเมนต์ไม่มียอดไลค์ กูต้องเอา โทรศัพท์อีกเครื่องไปสมัคร Google ไปสมัคร YouTube เพื่อจะเข้าไปคอมเมนต์ในตัวเองกดไลค์ให้ตัวเอง ชีวิตวัยกลางคนที่จะมาทำโซเชียลมาทำ ยูทูบเบอร์หรือมาทำอะไรพวกนี้ มันเหงากว่าไม่ทำครับ เจอกันคลิปหน้า ยังไม่จบผมไม่ได้โม้ มันอร่อยจริงๆ เฮ้ย ต่อไปก็ต้องหาคนมาชิมแล้วผมยังทำอาหารได้อีกเยอะเลยแต่ว่า EP แรก กูควายละ ช่วยเข้ามาดูหรือคอมเมนต์แบบเป็นกำลังใจให้กูด้วย สงสารกูเถอะกูแก่แล้ว